ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทีมงานมาปลูกป่ากันนะครับเพื่อน หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเจอฝนตกหนักนะครับ แล้วก็เปียก ชุ่มไปหมดเลยนะฮะ ก็เป็นไข้เลยฮะเกือบเป็นไข้เลยกินยา วันนี้ก็ลุยต่อ นะครับ หลังจากที่ฝนตกก็ทำให้ มันลื่นนะครับเพื่อนๆจะเดินยากกันนิดนึง นะฮะ เส้นทาง หายอีก นี่รังหมูอ่ะ
เลี้ยงสาให้อยู่
รังหมู
แต่ว่าเมื่อวาน
นั่นหน้าผาเนาะ
นี้ที่เขา ขึ้นมาน่าจะ ออกไปปุ้นให้โดนละ ถ้าเป็นหมูเป็น เลี้ยงสานะ
น่าจะอยู่ตามหน้าผามันน่าจะบัดลงไปไกลอ่ะ
ครับ
ถ้าลงไปก็
แต่มันเข้ามาหาคนอ่ะ
เนี่ยขี้มันนะ ขี้หมูเนี่ย
อันนั้นลืมครับ
หมูหมาเนาะ
ลืมหมี
ฮะ
ลืมหมี เหม็นขนาดนั้นตัวมัน
หมูเขาเรียกอะไร
คล้ายๆกับหมูครับ
หมูหมาหมูหมาปากมันคล้ายๆหมา
มีสองอย่างครับ
ตัวหมู เดินลงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ เนี่ยหญ้าคานะครับป่าหญ้าคาหญ้าคาพวกนี้มัน ใบมันคมมากนะครับเพื่อน ครูก็โดนไปแล้วนะครับ ต้องระวังนะครับนี่นะฮะ บาดชิดเลยแป๊บเดียวนะเป็นแผลเลย นะฮะ เนี่ยครับมันจะเป็นหญ้าพวกนี้นะครับเพื่อนๆขึ้นหนาแน่นเลยนะครับครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาถึงจุดที่บริเวณที่จะปลูกแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็น พวกหญ้า โอ้โห พลาดเลยลื่นนะครับ ลื่นลง ก็จะเป็นหญ้าพวกนี้ครับเพื่อน ขึ้นอยู่หนาแน่นมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่นะครับอันนี้เวลา หน้าไฟนะครับ มันจะทำให้เกิดไฟป่าได้ง่ายมากนะครับ นะฮะ หญ้าพวกนี้นะครับเมื่อเวลามันแห้งแล้วก็ ไฟป่าลุกลามเนี่ยค่อนข้างดับยากนะครับแต่เวลาเรามา ปลูกป่าแล้วก็จะทำแนวกันไฟกันนะฮะกันไฟป่ากันอะไร ก็น่าจะบล็อกป่าบริเวณนี้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ขอพักสักครู่แล้วก็เดี๋ยว จะเริ่มทำงานกันนะฮะรองเท้าหลุด เราจะใช้วิธีเจาะเป็นช่องนะครับเพื่อน ตัดพวกหญ้าออกนะครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็จะ เว้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราปลูกเสริม โซนนี้มันจะเป็น มีต้นไม้ห่างๆนะครับเพื่อน แล้วก็ในแผนที่เนี่ยมันจะเป็นจุดที่โบๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับ <coughs> บริเวณนี้นะครับทุกคน นี่ฮะภาพถ่ายทางอากาศนะครับมันจะเป็น ที่โล่งๆว่างๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ กว้างประมาณหลายไร่อยู่นะครับ 5-6 ไร่นะครับเพื่อน
พอแล้วไปแล้ววิ่งมาเลย
นะเดี๋ยวเราจะปลูกเสริมป่าบริเวณนี้นะครับส่วนจุดอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นภูเขาเป็นป่าแน่นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเสริมขึ้นมาให้ เพิ่มต้นไม้มากขึ้นนะครับ นี่จุดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ
จอนเกินลืมหมดเลย
มีอยู่ลงมาก็ 11 โมงกว่าแล้ว วันนี้ จะกินมาม่ากันนะครับ ต้มมาม่า <laughs> ห่อข้าว
ยำปลากระป๋องวะ
ห่อข้าวลืมอ่ะ
ลืมห่อข้าวมา
ลืมห่อข้าวโบอยู่กับอีกคนนึงเนาะ กินมาม่าไปแทน
ไม่ได้ออกละไม่ได้ออกข้าวละ
อ๋อละ อย่าโพ โคซา
โต
โตบะ อย่าโพโคซาโตบะ มาม่ามาม่า
มาม่า
พี่ลืมไว้ในรถนะ
ต้องไปเอาละ
ไปพี่ไปเอา รอแป๊บนึง นี่ปลูกต้นยางนะครับเพื่อนๆ แถบนี้ผมยังไม่เห็นต้นยางนะครับ เราจะลองปลูกดู น่าจะติดอยู่นะครับ ต้นยาง อันนี้เราเจาะเป็นช่องเป็นช่องนะครับ วันนี้มาปลูกยาง แล้วก็มีต้นสัก มีมะขามป้อมนะฮะ เป็นช่องๆ เพื่อป้องกันหญ้านะครับ ที่มันรก เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ที่เขาขึ้นอยู่ในป่าอยู่แล้ว เราก็ไม่ตัดนะครับ ก็จะเว้นไว้นะฮะ ตรงนี้ถือว่าได้เป็นแปลงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเจาะลงไปช่องนี้นะครับ นี่ต้นสักนะครับ ประมาณนี้
ที่ดอกนี้สวยครับ
เหนื่อยมาก ก็ขึ้นมาถึงจนได้นะครับ ทุกคนครับ ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือเป็นภารกิจพิเศษนะครับ เพื่อนๆปลูกป่านะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ปลูกป่านะครับ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ก็ปลูกได้ง่าย ปลูกที่บ้านท่านก็ได้นะครับ คนละต้นนะครับ ก็ยังดีนะครับ คนไทยมีกี่ล้านครับ 60 ล้านกว่าคนนะฮะ ก็ได้คนละต้นนี่โลกเราจะแค่ไหนนะครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อสักครู่เราปลูกข้างล่างโน้นนะครับเพื่อนๆ อาจจะมองไม่เห็นนะ มันจะมีตรง มันเป็นพื้นที่ต่ำนะ แล้วก็มันจะมีแหว่งๆอยู่นะครับ ตรงจุดนี้มองไม่เห็นนะครับ ก็ลงไปไกลพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ 2 กิโลนะครับ ปลูกเสร็จก็ขึ้นมานะฮะ วันนี้ไม่โดนฝนก็โชคดีนะครับ โอเค ก็จุดตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าเรดาร์นะครับ จุดเรดาร์เนาะ มีสัญญาณวิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ส่วนด้านขวามือผมนี่ก็จะขึ้นไปเที่ยวจุดชมวิวนะครับ ดอยจิกจ้องนะครับเพื่อนๆ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอปายกับปางมะผ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาตรงนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปภารกิจอะไรต่อนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ